คือเรื่องความปลอดภัยเนี่ยนะ ตอนแรกเราก็ห่วงความปลอดภัยของฝ่ายเนี่ยนะแต่ตอนหลังเนี่ยเราชักเป็นห่วงความปลอดภัยของ ฝ่าย และรวมทั้งคนนอกเรือด้วยนะเพราะว่า มันมีการเสียชีวิตของคนหนึ่งคนดังอ่ะที่ต่างจังหวัด และก็มีการเสียชีวิตของคนที่รู้จักที่ประเทศอังกฤษนะแล้วก็มีคนที่เป็น มีส่วนทางด้านการเงินติดคุกนะและมีส่วนคนที่มีส่วนรับรู้ก็ติดคุกโอ้อะไรหลายๆอย่างคือรู้สึกว่า ของแรงมากอ่ะ อันนี้พลังแตงโมแรงมากจริงไม่ต่ำกว่า10 คนนะผมสามารถมาเขียนได้เลยว่าใครเกี่ยวข้องอะไรแล้วจริงๆอ่ะ5 คนเนี่ยนะ ใครสารภาพก่อน คนนั้นจะได้ option รีบมาติดต่ออาจารย์ปานเทพโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ยังเหลือปากสุดท้ายที่ยังไม่ได้ให้การในศาลน่ะยังให้ไม่หมดอ่ะคุณมีสิทธิ์นั่นได้เพราะไม่อย่างนั้นนะถึงคุณจะรอด291นะ